บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมรอครับรอ
อ่ะ เดี๋ยวไปอ่ะผมจะรู้
สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องในโพธิชาแนลใน
พอจะเซ็กซี่คุณสมัคร
FC ล่าสุดมีข่าวดีนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เอาดีแล้ว
ทำไมพวกคุณหัวเราะกล้องผมอยู่เตี้ยกว่าเพื่อน
หัวเราะหม้อสูงเซ็กซี่เนาะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้มันไม่น่าไปบังตรงนี้เลยนะ
ก็ล่าสุดเห็นผมอยู่เนาะ
เอกกี้ซียู
ครับผม
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
เรามีอะไรผมยังไม่รู้เลยผมยืนเพื่อ
ไม่ยืนปันพระเอกไหม
เราก็ไม่รู้นะว่า
พวก
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว อันเจ้าบอกเป็นคน
ผม
อะไร
เอิญมาบ่เนี่ย
เออ
ใช่
มาทำไม
ล่าสุดผม
ไม่รู้ค่อยยังไม่รู้เลย
ก็
จะนอนทำอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่า
คลิปนี้นะครับ มีข่าวดีนะครับ
อ๋อ
ฮะ
มีข่าวดี
ข่าวดีอีกแล้วเหรอ
นะครับจาก FC นะครับนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อ๋อ เออ
นะ
ข่าวดี
ตรงไหมได้ป่ะ
เมตตาทีมพวกเรานะครับ
กล้องจากกล้องตรงป่ะ จัดเอ็ดมินหน่อย
เรียบร้อยยังกล้อง
อ๋อแล้วคุณผมคุณไม่ได้ผมก็คุณ
ก็ มี FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะเมตตาทีมของพวกเรานะครับนะในการนะครับ
ครับผม
จริงจังไว้เถอะ
ขออภัยครับ
คุณเลยกูครับพูดไปสิ
ในการส่งมอบนะครับค่
เอาจริงจังหน่อย
จริงสินี่
มาหาเนาะ
าอาหารให้
ทำอะไรผมไม่รู้เลย
ฮะ
กับพวกเรา
เอา
เดี๋ยว
ข่าวดีก็คือ
ข่าวดี
ผู้ใหญ่ใจดีมอบค่าอาหาร
หาร
ให้พวกเรา
โอ
ค่ากับข้าวค่า
นะครับค่า
้
กับข้าว
กับข้าว
โอ้ขอบคุณครับ
เมตตา
ขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณครับนะครับแล้วก็เพื่อนบอกว่าไม่ประสงค์จะออกนาม
ะ
อ๋อ
นะครับนะ
โอ
โอเคครับผมโอเค
้
ใช่ ก็เลยบอกว่าฝากไว้ให้ที่น้องแดนะครับเพราะว่าน้องแดก็คือผู้จัดการเรื่อง
ถือว่าเป็น
โอ้เนาะ
อาหารของพวกเรา
ผู้การคุมเราทั้งหมดนะครับ FC
นะครับ ใช่ครับผมนะครับ
นะครับผม
ก็คือเป็นเงินจำนวน
โอ้
500 บาทนะครับผมนะครับ
โอ้
เอารับ
นะรับไปเลย
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับน้องแด
โอ
คะ
นะจ๊ะ
้นะครับ
เอา
ขอบคุณ
นะครับนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาพวกเราสี่คน
ครับผม
ครับ
ครับ
เนาะ
ผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ครับ
พวกเราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนท่านเนาะนอกจากทำความดีด้วย
ครับ ครับ
ต่อไป
กันค่ะ
ครับผมเงินส่วนนี้เราก็
เราก็จะใส่ถุงเอาไว้
อืม
ครับ
จะ ใส่ถุงแยกวันนี้เรากินข้าวเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวก็จะมาบอกเพื่อนๆเนาะว่า
ครับ
เราก็จดเอาไว้
เหลือเท่าไหร่
ครับผม
เนาะ
นะเหมือนวันนี้เรากินข้าวไปหมดไปเท่าไหร่วันนี้
วันนี้เราก็ข้าวกล่อง
อืม
140 แล้วก็ซื้อตีนไก่กับเห็ด
ครับผม
อืมอืม
100เนาะเป็น 240แต่
ครับผม
อืม
เราก็ไม่ได้กินแค่4คนเรา
อืม
ก็เด็กๆก็ได้กินแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้กินเนาะ
ทางแม่ เลี้ยงเดี่ยวด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ก็ได้กินด้วยกัน
ครับผม
อืม
ก็นั่นแหละ
เงินส่วนนี้เราก็จะใช้ให้
ก็โอเคเนาะ
ค่ะเราก็
เกิดประโยชน์สูงสุดนะ
จะ
ครับผม
ในการกินข้าวเนาะก็ถือว่า
เงินส่วนนี้เวลาเราออกไปข้างนอกไปทำงานข้างนอกเราก็ซื้อกินด้วยกัน
อืม อืม ครับ
อยู่บ้านเราไม่ได้ออกซื้ออยู่บ้าน
วันนี้ อยู่บ้านเราก็กินบ้าน
อยู่บ้านไม่ซื้อ
ครับ
ใครบ้านมัน
ครับ
ครับ
อันนี้คือเราจะกินเฉพาะตอนที่ไปช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
ใช
จ้าตอน่ที่ออกไปข้างนอก
ส่วนที่เราอยู่บ้าน
จะไม่เกี่ยวกับส่วนนี้
เราก็จะ
ไม่เกี่ยวเราก็กินของใครของมัน
เราก็จะกินข้าวที่บ้านของใครของมัน
ใช่
ครับผม
พี่บ่าวก็กินบ้านพี่บ่าวพี่เอกก็กินบ้าน
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
พี่เอกส่วนค่อยก็ซื้อกินสองคนผัวเมียค่อย
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อต้องบอกลุงอยู่
คือมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม
จ้า
ทำไมเราถึงกินเฉพาะตอนเที่ยง
ครับ
เพราะว่าเราไปที่หน้างาน ไปที่บ้านของผู้ที่มอบโอกาสเนี่ย ผู้ที่เราไปมอบโอกาสเนี่ย
ใช่
เราไม่สามารถขับรถมากินที่บ้านของเราได้
ครับผม
ใช่ครับ
มันไกล
แล้วก็บางทีก็ไม่มีเวลาทำกับข้าวเนาะ เราก็สั่งข้าวกล่องถูกไหม อย่างวันนี้เรามีเวลาว่างเราก็ไปหาหน่อไม้
ครับ
เราก็ซื้ออย่างอื่นเสริมเพื่อที่จะมากินด้วยกันเนาะอิ่มท้องด้วยกัน
ครับ ครับ ครับผม
ส่วนนี้แอดก็ค่ะ
ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ
ครับที่ยังมองเห็นนะ
นะคะ
มองเห็นความการทำความดีของพวกเราเนาะ
ส่วนนี้แอดก็จะไปใส่ถุงเอาไว้กับค่ากับข้าวที่แม่ๆ เขามอบให้เมื่อวานเนาะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวก็เอาให้เพื่อนๆ ดู
ครับ
ค่ะ รายละเอียดก็อยู่ในถุงนั่นแหละ แอดก็เขียนเอาไว้แล้วว่า
อือฮึ
ซื้อวันนี้ซื้อเท่าไหร่ วันนี้ซื้อเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ส่วนเงินเหลือเท่าไหร่มันก็อยู่ในถุงนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเงินที่เราต้องกินด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ นะ
โอเคนะคะเนาะ
สรุปยังไงก็แอดไนจะขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่นไม่ประสงค์ออกนาม
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆ
ครับ
ขึ้นไปนะครับ
ครับผม
คิดสิ่งไหนก็ขอให้ท่านได้สมหวังดังปรารถนานะครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับ พวกเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
เราก็ซาบซึ้งในน้ำใจมากๆ นะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณ
พี่มหา
ผู้ใหญ่ใจดีจริงๆ นะครับผมขอบพระคุณครับ
อืม
คนดูนะ ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
คนดูเขาก็บอกว่า
ได้ก็พอก็พูด
เอาโอเคครับผมนะครับ
แต่แล้วกล้องฉัน
นะครับ พวกเราก็ขอขอบ
พี่มหาจะได้ช็อตเด็ด
เดี๋ยวเล่นหน้าปก ครับ รอ
ก็ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านนะเพราะว่ามันจะ
นะ ง่วงเนาะ
2 ทุ่มแล้ว
ครับ
ครับ ครับ
ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย หิวข้าวมากแล้วก็อยากอาบน้ำ
ครับผม
อยากนอนแล้วตอนนี้มัน
ครับผม
มันเหนื่อย มันล้าแล้ว
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามเรานะครับผม ให้กำลังใจพวกเราครับ
เจอกันใหม่ สวัสดี
ครับ รอ สวัสดีครับ